สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวง หลังยันเกราะเพชร รุ่นสู่พุทธภูมิ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ สำหรับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะคะ รุ่นสู่พุทธภูมินี่จะมีทั้งเนื้อผงพุทธคุณและเนื้อดินนะคะ สำหรับรายชื่อพระเกจิอาจารย์นะคะ ที่ร่วมปลุกเสกในยุคนั้นอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ขออภัยนะคะ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ สำหรับรายชื่อนะคะ พระเกจิอาจารย์และประวัติการสร้างนะคะ อิ่มก็จะแจ้งที่ ใต้คลิปนะคะ ซึ่งจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ให้คลิกดูตรงนั้นได้นะคะ โดยหลักๆนะคะ มวลสารก็เป็นมวลสารที่เป็นของหลวงพ่อปานสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ในการสร้างพระรุ่นสู่พุทธภูมิปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อนะคะ ผงพุทธคุณจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะ เนื้อผงนะคะ จากพระเก่านะคะ ของรุ่นสู่มาตุภูมิปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสร้างและปลุกเสกนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ